เอยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่ผมซินครับผม อยู่ในหน้าเว็บเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะฮะ เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า plus ultra 2 นั่นเองนะฮะ ก็เป็น map แนว My Hero Academia นะครับหรือว่าโรงเรียนฮีโร่นั่นเองนะครับ เป็น map ที่นะครับผมค่อนข้างรอคอยมานะครับหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็น map ที่มันปล่อยให้ test มาหลายรอบนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเปิดจริงเรียบร้อยแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาลองมาอ่านกันดูแล้วกันนะครับ แนวคิดของเราสำหรับเกมนี้คือการสร้างนะครับความแปลกประหลาด นี่เป็นครั้งแรกที่คุณจะได้เห็นและก็ได้ยินเกี่ยวกับเกมที่เป็นแนวคิดแห่งความแปลกประหลาด และความสามารถของคุณเองเอาจริงผมเคยเข้าไปเล่นแล้วนิดนึงนะครับ มันเป็นแบบที่แปลกมากๆนะเป็นแนวโบคุโนที่โคตรแปลกเลยนะครับ เดี๋ยวแปลกยังไงเดี๋ยวมาดูกันที่ game pass กันก่อนนะครับ game pass ก็จะมีการอะไรเนี่ยการชาร์จน้ำผลไม้คืออะไร <laughs> ทำไมมันต้องชื่อการชาร์จน้ำผลไม้วะโอเคผมว่ามันก็น่าสนใจดีนะชื่อมันก็แปลกดีมันคือปืนหรือว่าอาวุธของบาคุโกนั่นเองนะฮะซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนต่อไปก็อย่างอื่นนะฮะก็จะมี สามารถใช้สองอัตลักษณ์ได้นะครับแล้วก็โอกาส drop ของจากบอสนะครับโอเคอันนี้น่าซื้อฮะจัดไปเลยแล้วกันนะครับ หมดตูดอีกแล้วครับผมพี่น้องชาวไทยโอเคนะฮะ game pass เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไป ดูนะครับเรื่องของเกมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้น่าจะยาวละมั้งนะครับ ไปดูกันครับผม สวัสดีเหล่าฮีโร่และก็เหล่า villain ทุกท่านเลยนะฮะอยู่ผมซินครับผมจากช่อง maoukuma Channel นะครับตอนนี้เราอยู่ใน Roblox นะครับ My Hero Plus Ultra 2 นั่นเองเนี่ยฮะได้เวลาได้เล่นกันสักทีนะฮะสำหรับ map นี้รอคอยกันมานานเหลือเกินสำหรับผมนะโอเคกด play เลยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับคร่าวๆแล้วก็เข้าใจง่ายกันที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะฮะเพราะว่าเกมนี้บอกได้เลยว่าแต่งตัวค่อนข้างจะนานนะครับขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะเกมนี้นะครับมันเป็นค่ายเดียวกับที่ทำเกมชิโนบินะครับที่ทำแบบเกมนารูโตะนะครับแล้วก็เป็นค่ายเดียวกันที่ทำโลพีซด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเก็ได้ว่านะครับพวกทรงผมหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยมันจะเอามาจากเกมนารูโตะนะครับเนี่ยอย่างเช่นทรงผมเนี่ยนะแม่งก็คือโบรูโตะดีๆนี่เอง <laughs> นะฮะส่วนชุดกระป๋อมนะเดี๋ยวเรามาหาชุดที่มันเป็นแนวโรงเรียนฮีโร่กันดีกว่าโอเคนะครับผมแต่งตัวเสร็จแล้วเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับนะแล้วก็กดไปเลยนะครับเกมนี้เราสามารถใช้อัตลักษณ์ได้ถึง2อัตลักษณ์ด้วยกันนะครับแต่ว่าอัตลักษณ์ที่2เนี่ยจะปลดล็อกตอนที่เราเลเวล800ขึ้นไปนะครับก็เลยต้องกดที่อัตลักษณ์1ก่อนจะมีให้เลือกอีก3อันก็คือเป็น choose type นะครับหรือว่าเป็นอารมณ์เหมือนเลือกเผ่านะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นเผ่าคล้ายๆเป็นครึ่งนะครับครึ่งพลังอะไรบางอย่างนะครับอย่างเช่นก็เป็นครึ่งร้อนครึ่งเย็นอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอันที่2เนี่ยจะเป็น mutant ถ้าจะเป็นแบบกลายพันธุ์หรือเปล่าวะน่าใช่นะครับแล้วก็อันที่3ก็ผมกับ transform เนี่ยจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนกลายร่างอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันนะฮะอันแรกเดี๋ยวจะ preview ให้ดูนะครับว่าพลังของเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับไอ้พวกอันแรกนะเป็นพลังพวกครึ่งอะไรบางอย่างนะครับ ใครที่ชอบแบบพลังคงครึ่งครึ่งอะไรพวกนี้นะฮะ แนะนำก็เล่นอันนี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่นะครับส่วน mutant นะฮะ ก็อารมณ์จะเป็นนี่ฮะ <laughs> เป็นหัวแมวหรือว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือนไซบอร์กนะครับซึ่งเป็นอะไรที่เท่มากๆนะสำหรับผมมันโคตรจะเท่นี่ฮะสามารถบินได้ด้วยนะครับเป็นไงล่ะนะโคตรเท่จริงๆอะ <laughs> นี่หมีบินได้ทุกคนหมีแม่งบินได้นี่ฮะประมาณนี้นะส่วนอันสุดท้ายเป็น transform นะครับจะเป็นอารมณ์เหมือนกลายพันธุ์ฮะดูดินะครับแม่งแปลงร่างเป็นอิฐแล้วเนี่ยนะครับนี่ฮะไม่รู้เป็นตัวหาเหวอะไร <laughs> นะครับตัวอะไรวะเนี่ยนะครับ สำหรับผมแล้วนะครับผมว่าเล่นเป็น mutant น่าจะดีที่สุดเพราะว่ามันบินได้นะครับส่วนสายอื่นบินได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่ทราบนะครับแต่อันนี้บินได้นะโอเคผมขออนุญาตแต่งตัวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับนะโอเคครับมาผมแต่งเสร็จแล้วนะครับโอ้แต่งนานมากเลย <laughs> โอเคนะครับส่วนใครไม่อยากแต่งก็กด random ตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะ random ของมาให้นะครับแต่ผมก็แต่งประมาณนี้นะเป็นอารมณ์เหมือน ไซบอร์กนะครับ machine นั่นเองนะฮะกด confirm ไปเลยแล้วกันส่วนตรงนี้ฮะมันจะให้เราเลือกอีก4อันนะครับว่าเราจะ choose main stat อันไหนนะครับก็คืออยากได้ stat อันไหนเป็น stat หลักของตัวเองนะครับนะก็จะมีพวก stamina มีเรื่องของอัตลักษณ์มีเรื่องของ strength นะครับผมแนะนำว่าผมเลือก strength ก่อนแล้วกันนะครับจังหวะนี้โอเคครับผมเรียบร้อยฮะนี่คือตัวละครของผมนะครับมาเป็น machine กันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ V นะฮะซื้อเซิร์ฟ V มาเล่นนะครับกันอาการ lag แล้วกันนะฮะโอเคไม่เชิงว่าเป็นไกด์ในการสอนเล่นนะครับแต่จะพามาดูนะครับการเล่นคร่าวๆนะตอนนี้มีความสามารถคร่าวๆก็คือสามารถบินได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะบินให้ดูนะความสามารถของตัวนี้คือบินได้นะนี่แบบนี้เลยนะฮะแต่จะเสีย stamina นะครับนะแต่ก็นั่นแหละแม่งโคตรเท่นะครับ บินได้ด้วยนะฮะที่กูเล่นไอ้ตัวนี้เพราะมันบินได้นี่แหละนะครับสะดวกดีมาต่อไปครับผมนะเราต้องคุยกับตัวนี้ก่อนนะไอ้กบนะครับเจ้าของเกมนะฮะแล้วก็ next little bit นะครับเพื่อเป็นการเปิด quest นะฮะนี่เลยเกมนี้นะฮะก็คือพอเรารับภารกิจเสร็จแล้วเนี่ย quest ก็จะปรากฏนะครับให้เรามาตีพวกนี้นะครับมันไม่เหมือนกับเกมอื่นที่มีมอนมาแล้วนะฮะนี่เลยนะนี่โอ้ต่อยไป <laughs> ต่อยไปนี่นะเอ้ย มาดิมาดินี่อีอีอีนะฮะโอ้แม่ง เลเวลแม่งขึ้นเร็วมากเลยอะเกมเนี้ยเลเวล2แล้วนะครับโอเค นะครับมาตบกับพวกโรงเรียน UA นะนี่มันก็จะมีพวกกายพงกายพันธุ์เยอะแยะนะครับเกมนี้แม่งแปลกตรงนี้แหละนะฮะก็คืออัตลักษณ์แม่งไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ คืออัตลักษณ์เราต้องจัดการเองหมดเลยนะฮะโอ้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 แม่งโหดเอ้ยโอ้ยเกินไปแล้วพวกมึงเกินไปแล้วเฮ้ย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 เกินกันไปแล้วนี่โอ้โอ้โอ้กูโดนระยำดับบอลแล้วฮะทุกคนนะฮะไม่เล่นกูแล้วพวกนี้นะครับนี่ทีละคนได้ปะล่ะฮะพวกมึงทีละคนได้ปะล่ะ รัวหมัดรัวหมัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตบโอ้ยให้กูตายเถอะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งเข้าไปรับ quest ก่อนแล้วกันนะกด M ก่อนนะฮะทุกคนกด M นะครับก็จะมีเรื่องของเงินตอนนี้เรามีเงินอยู่ 2K ก็คือเป็นเงินเริ่มต้นนะครับแล้วก็ stat กันก่อนเลยแล้วกันอัพเป็น strength ก่อนเลยนะครับยัด strength ให้หมดนะฮะเอาให้แม่งแรงไปเลยส่วนหน้า skill ฮะ กดมาที่อันแรกแล้วก็ create skill ครับผมเกมนี้นะครับ skill ทุกอย่างเราต้อง create เองนะฮะ แบบนี้เลย นะครับอันนี้เป็น skill combo นะครับแล้วก็อันนี้เป็น combat นะนี่ฮะสังเกตได้ว่าแต่ละ skill ก็คือต้องทำเองนะครับนะต้องมาปรับเองนะปรับทุกอย่างเองก็ถือว่าดีไหมก็ดีแหละนะครับผมว่าเรา create เองหมดเลยนะครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นท่าตรงท่าต่อยหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ท่านี้ใช้ 2,000 นะฮะโอเคซื้อเลยแล้วกันนะครับเป็น combat อันแรกนะครับใช้ด้วยการกดตัว B นะครับผมใส่ไว้ในนี้แล้วกันนะฮะมาครั้งนี้กูมากับความเทพแล้วนะครับกูอัพ strength มาแล้วไอ้ชิบหาย มาดูดินะครับมึงจะหัวกูได้เปล่ามาเลยมอนเสกมามาแล้วมาแล้วโอ้ยจะ ป๊บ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 นี่นี่ นี่เป็นไงล่ะนี่นี่ตายตายเอาไม่ตาย ไม่ตายด้วยนะอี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 ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งนะฮะเร่งปุ๊บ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 อุ้ยนะไอตัวนี้เป็น transform นะครับเป็นพวกร่าง transform นี่ตายตายมึงต้องตายนี่ไอ้รัวหมัดรัวหมัดปั๊บปั๊บปั๊บไอตัวนี้เหมือนจะเป็นสายเดียวกับเรานะครับนี่รัวหมัดรัวหมัดรัวหมัด เป็นร่าง transform อีกแล้วฮะอุ้ยอุ้ยร่าง transform นี่โหดนะครับสามารถแปลงร่างได้นะฮะเลเวล5แล้วครับทุกคนแม่อย่างเร็วนี่ โอเค stamina เราหมดแล้วฮะเราสามารถกด C เพื่อชาร์จ stamina ได้นะครับ แล้วก็ใช้ skill ต่อได้เลยตบมาตบกลับไม่โกงนะแล้วก็รัวหมัดอีกทีหนึ่งปุ๊บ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  โอเคครับผมเลเวล6แล้ว <laughs> ง่ายนิดเดียวได้เงินมาอีก600นะครับ โอเคเรากด M อีกรอบหนึ่งนะทุกคนแล้วก็มาอัพ stat กันนะครับผมก็จะอัพเป็นเรื่องของ strength เหมือนเดิมมาดูกันที่หน้า store ฮะหน้า store เนี่ยจะมีเรื่องของ melee นะครับหรือว่าเป็น skill เสริมนั่นเองนะครับพอเราเลเวล10ก็สามารถ อัพ skill เสริมได้นะครับนี่จะเป็น skill เสริมนะมีถึงเลเวล900กันเลยทีเดียวนะครับและหลายคนอาจจะสงสัยแล้วเอ้ยพี่แล้วไหนไอเขาเรียกอะไรนะ อัตลักษณ์ต่างๆไหนอัตลักษณ์ one for all อะไรแบบนี้ไม่มีนะฮะเกมนี้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับเดี๋ยวขอซื้อ game pass คูณ2ก่อนแล้วกันนะฮะมันไม่มีนะครับทุกอย่าง skill ทุกอย่างอะไรทุกอย่างทุกคนต้อง create เองทั้งหมดนะครับนี่แหละฮะคือความเจ๋งของเกมนี้นะครับกูจะเรียกความเจ๋งดีไหมเนี่ย ไอชิบหายนะครับเดี๋ยวขอลองทำ quest อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้านนอกกันว่ามีอะไรกันบ้างเนาะมันโคตรเฟี้ยวเลยนะครับไปออกจากโรงเรียน UA กันดีกว่าทุกคนอยู่ในนี้มานานแล้วนะครับต่อไปเนี่ยใครที่เลเวลประมาณสัก20นะครับสามารถมาทำ quest ตรงนี้ต่อได้นะนี่เลยนี่ quest ของเลเวล20นะครับเดี๋ยวขออนุญาตบินดีกว่านะครับตรงนี้เป็น quest ของอะไรเอ่ยนะฮะน่าจะเลเวล60กว่านะครับก็หลังจากที่ทำภารกิจนั้นจนถึงเลเวลสัก นะครับจริงๆพอเลเวล15จริงๆมาทำ quest เสริมได้นะครับนะ quest เสริมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ใกล้ทะเลนะครับจะมี quest ให้เราเก็บขยะหาตังค์ได้ดีนะครับหาตังค์ได้ดีมากนะสำหรับ quest นี้นะครับมาทำกันได้นะฮะตอนนี้เขาบอกว่าให้เรากด M เพื่อไป invade นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับจะมี quest เก็บขยะอยู่นะครับทำได้ตอนเลเวล15นะครับนะแนะนำก็มาทำกันได้ตังค์ดีมากเลยนะฮะอันนี้คือที่เล่นมาคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะตอนนี้ตังค์ผมมีเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห600นะฮะทำอะไรบ่ได้แล้วนะครับ ซึ่งเอาจริง map ก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับเป็นเอกลักษณ์มากเลย map ใหญ่พอสมควรเลยแหละนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆนานาให้เราทำเยอะนะครับ quest สีแดงกับ quest สีฟ้าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไรนะอาจจะเป็น quest หลักและก็ quest รองหรือเปล่านะครับเพราะ quest สีฟ้าเนี่ยน่าจะน้อยกว่านะอาจจะเป็น quest รองนะครับโรงเรียน UA ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ create อัตลักษณ์ของเราไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะสนามกีฬานะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของUSJ นะครับเป็นโรงเรียนฝึกภัยพิบัตินั่นเองนะครับเป็นศูนย์ฝึกภัยพิบัติซึ่งยังไม่เปิดนะครับหรือถ้าเป็นในนี้ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ PVP นั่นเองผมว่าน่าจะใช่แน่นอนนะครับสถานที่ PVP ให้กู PVP กับใครตอนนี้ไม่ได้ฮะกระจอกจิบหายนะครับส่วนตรงนู้นนะครับก็จะมีเรื่องของป่าพงไพรด้วยนะครับซึ่งป่าพงไพรก็จะมีเมืองโอ้โหบอกเลยฮะว่าแมปมันใหญ่จัดประหลัดบอกนะครับแล้วก็มีการนะครับโปรโมทเกมใหม่อย่าง Shinobi Life 2 ด้วยนะ โคตรเฟี้ยวนะครับเอาจริงถามว่าเป็นเกมที่ดีไหมผมว่ามันก็คือเกมที่ดีมากๆเกมหนึ่งนะครับแต่หลายคนอาจจะอยากได้แบบเอ้ยพี่ผมอยากใช้อัตลักษณ์ของคนนั้นคนนี้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจก็คือมึงต้องมา create เองอะอย่างเช่นอันนี้นะฮะก็จะเป็นการปล่อยพลังไปใช่ไหม นี่แบบนี้เลยแล้วก็มาเลือกได้นะฮะว่า เราจะเอาพลังไซส์เท่าไหนนะฮะใหญ่เท่าไหน นะครับโอเคการชาร์จนะครับ sound ก็เปลี่ยนได้นะ อ้าวไม่มีเสียงเลย <laughs> นี่ฮะเปลี่ยน sound ได้นะครับแล้วก็ damage นะครับอันนี้ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะฮะ แล้วก็ type effect ก็เปลี่ยนได้นะครับให้เป็นยังไงนะฮะ นะครับโอ้โหแอนิเมชันนะฮะการปา ปามือขวาปามือซ้ายว่ากันไปนะครับหรือว่าปาสองมือแม่งเลย <laughs> แล้วแต่นะครับก็คือโอ้โหแม่งปรับได้หมดอะ speed นะครับผมแนะนำได้แค่นี้จริงๆในตอนนี้นะครับนะเพราะว่าผมก็ยังกากอยู่ใครอยากรู้นะครับหรือใครที่มีข้อมูลนะครับสำหรับเกมนี้แบบว่าเล่นมาช่ำชองแล้วสามารถมาแบ่งปันกันได้นะครับนะว่า เพ่อัพไอ้นั้นนะ combo กับไอ้นี้มันอะไรแบบนี้นะฮะ น่าสนใจนะครับลองเอามาแบ่งปันกันดูฮะ ผมว่าน่าจะใช้ได้เลยโอเคตายโหงไปซะ <laughs> พวกนางโง่โอเคฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับไปละนะฮะ <laughs> แบบดี